สวัสดี วันนี้ผมจะพาคุณไปดูสิ่งที่น่าสนใจ ที่คุณอาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน สิ่งที่ผมพูดก็คือสัตว์น้ำ มันมีทั้งน้ำเค็มและน้ำจืด คุณจะต้องตื่นเต้นกับมันอย่างแน่นอน สถานที่ที่ผมไปในวันนี้คือบึงฉวาก มันมีทั้งสัตว์น้ำที่น่ารักและดุร้าย ผมจะพาคุณไปดูเอง
เริ่มจากปลาน้ำเค็มตัวแรก ปลาโนรีหรือปลาผีเสื้อ มีลำตัวที่บีบอัด ด้านข้างมีแถบสีดำขาวและเหลืองสว่าง พวกเขามีครีบหลังขนาดใหญ่ มี6หรือ7เงี่ยง ครีบหลังที่ตั้งยาวเป็นเอกลักษณ์เด่นของพวกเขา การกินของปลาโนรีส่วนใหญ่พวกเขาจะกินปะการังและฟองน้ำและสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเล็กๆอื่นๆ เช่นกุ้ง นี่คือปลาโรนันจุดขาว เป็นปลากระดูกอ่อนขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง มีส่วนหัวแบนราบคล้ายปลากระเบน และเป็นทรงแหลมคล้ายหัวหอก ครีบหูขนาดใหญ่ ปากและช่องเปิดเหงือกอยู่ด้านล่าง ครึ่งตัวส่วนหลังคล้ายปลาฉลาม มีพื้นลำตัวออกสีเขียว มีจุดสีขาวกระจายอยู่ทั่วลำตัว อาหารของมันคือสัตว์หน้าดิน เช่น ปลาขนาดเล็ก และสัตว์น้ำมีเปลือกชนิดต่างๆ ปลากระเป้า มีลำตัวป้อมหรือกลมมากน้อยแล้วแต่ชนิด ผิวหนังมีหนาม สามารถพองตัวได้เมื่อมีศัตรูเข้ามาทำร้าย โดยจะใช้หนามเป็นอาวุธ ฟันมีลักษณะเป็นกระดูกแข็ง ไม่มีครีบท้อง และปลากระเป้ายังจัดเป็นปลาที่มีพิษอยู่ด้วย
ต่อไปเป็นปลาน้ำจืด นี่คือปลากายเผือก อาศัยอยู่ตามบริเวณแม่น้ำสายใหญ่ๆทั่วไปของประเทศไทย ลักษณะลำตัวยาว บาง แบนข้าง ลำตัวมีสีขาว ส่วนหัวมีขนาดเล็ก เว้าเป็นสันโค้ง และแยกออกจากลำตัวเห็นชัดเจนเหนือครีบก้น ขนาดมีความยาวประมาณ 40-60 เซนติเมตร อาหารของมันคือกุ้ง ลูกปลา และสัตว์น้ำขนาดเล็กๆ และนี่คือปลาสลิดหินทะเลเหลืองปากยาว ปลาชนิดนี้เป็นปลาขนาดเล็ก บางชนิดมีสีสันสดใส เช่น ฟ้าเขียว สีเหลือง พบได้บางตัวมีลายเป็นบ้างๆ และมีอีกหลายตัวเช่นกัน ที่มีสีออกไปทางโทนน้ำตาลดำ ปลาสลิดหินทะเลชอบอาศัยอยู่เป็นฝูงๆ บริเวณแนวปะการัง อาหารของปลาชนิดนี้คือแพลงก์ตอน สาหร่าย และสัตว์ขนาดเล็กๆตามพื้น ปลาสลิดหินทะเลมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด เช่น ปลาสลิดหิน ปลาสลิดหินใบขนุน ปลาสลิดหินทะเลเหลืองปากยาว และนี่คือปลากดเสือ อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำอเมซอน บราซิล ขนาดเมื่อโตเต็มที่จะอยู่ที่ 100 เซนติเมตร ลักษณะลำตัวจะมีลายดำและจุดดำบนลำตัว ครีบหลัง ครีบท้อง ครีบก้น ครีบหาง และครีบไขมัน ดูคล้ายเสือโคร่ง อาหารของมันคือซากสัตว์ เนื้อสด และสัตว์น้ำจำพวกหนอน และนี่คือปลากดหางแดงอเมซอน เป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ มีรูปร่างส่วนหัวแบนกว้างใหญ่ ปากมีขนาดใหญ่และอ้าปากได้กว้าง การกินอาหารของมันคือการกลืนเข้าไปทั้งตัว โดยไม่เคี้ยวหรือกัด แต่จะใช้งับเพื่อไม่ให้ดิ้นหลุดเท่านั้น ส่วนหัวมีจุดสีน้ำตาลหรือดำกระจายอยู่ทั่วลำตัว ด้านบนจะมีสีน้ำตาลแดง ส่วนท้องและด้านข้างลำตัวจะมีสีขาวหรือสีเหลือง ปลายหางและครีบหลังมีสีแดงจัด อันเป็นที่มาของชื่อ และมีหนวดทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกยาวที่สุดอยู่บริเวณมุมปาก และหนวดอื่นๆอยู่บริเวณใต้คาง เป็นปลาที่หากินตามท้องน้ำ โดยกินอาหารได้แก่ปลาขนาดเล็กกว่า และสามารถกินถึงปลาขนาดเท่าตัวหรือใหญ่กว่าตัวได้ โดยการกลืนเข้าไปทั้งตัวโดยไม่เคี้ยว เป็นปลาที่ตะกะกินจุไม่เลือก และสามารถเจริญเติบโตได้เร็วมาก ปลากระโห้ กะมัน หรือหัวมัน อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำโขง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำกลอง และแม่น้ำป่าสัก ขนาดมีประมาณ 1 เมตรถึง 3 เมตร ลักษณะส่วนหัวและปากมีขนาดใหญ่มาก ตาโต พื้นลำตัวสีเทาแซมชมพู แผ่นหลังมีสีคล้ำออกเทาดำ ใต้ท้องสีขาว มีเกล็ดขนาดใหญ่มาก ครีบทุกครีบสีแดงอมดำ ซึ่งปลากระโห้เนี่ยถือได้ว่าเป็นปลาที่มีแรงหรือพละกำลังมาก และนี่คือปลาตัวสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือปลาผีดำ ขนาดของมันจะอยู่ที่ 40-50 เซนติเมตร บริเวณที่จะพบมันได้คือบริเวณลุ่มแม่น้ำอเมซอน สุรินามในทวีปอเมริกาใต้ อาหารของมันคือสัตว์น้ำขนาดเล็กๆ เช่นกุ้งเล็กๆ ก็ตัวเล็กจริง มันจะอาศัยอยู่ตามแหล่งแม่น้ำขนาดใหญ่ ลักษณะทั่วไป ลำตัวเป็นสีดำเกือบทั้งหมด มีแถบสีขาวกลางหัวและที่หางที่ละหนึ่งแถว มีหางที่ยาวยืดจากลำตัว ลักษณะคล้ายด้ามมีดที่ต่อจากตัวมีด ใช้ครีบก้นในการว่ายน้ำ ปลาผีดำจะไม่มีครีบหลัง ซึ่งการว่ายน้ำของมันนี่มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ผมชอบ ผมดูมันแล้วผมชอบ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดผมสองคนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ